สวัสดีพี่น้องปองไป เอฟ ซี สุขูสุคน ลุงป้าอาวอา น้าบ่าวน้าสาวผู้ติดตาม ฮานอยเนาะ หมู่บ้านฮานอยเก่งเด้อพี่น้องเด้อเขาหมดทุกหน่อยเลย เขาหลุดเขาหลุดเขาเจาะหลุดพี่น้อง แล้ว ไอ้น้อยเฉพาะกิจว่ามันหลงบ่มันหลงเรื่อยพี่น้องขออภัยหลายๆน้อยเฉพาะกิจกะเขาเจาะแล้วพี่น้องวิ่งกับเขา ตัวเด่นเลย วิ่ง ลูด เด่นหาล่องเจ็ดเขาหาเลยพี่น้องมาเขาเจาะ ตัวจับตัวล่อง เก้าหาเป็นหาเก้าพี่น้องผู้ได้เขาวิ่งลูดกะ ผู้ได้เขาลูดเขาเจาะกะ ได้ทั้งเจาะทั้งลูดเนาะพี่น้องได้สองเนาะพี่น้องเนาะมือว่านนี้เด้ของเฉพาะกิจ ของ กาชาดกะลูด เขาลูด พิเศษกับเขาลูด วี ไอ พี กับเขาลูดพี่น้อง มีเก่งๆแต่เก่งๆสนั่งเมื่อวานนี้เนาะ พี่น้องผู้ใดเขามากอะดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ ขันเขาสุน้อยจังสิกะสิต้องได้ ค่าปลาทูค่าหมูค่าไก่อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะอย่าสิว่าบ่ได้เด้ อย่าสิว่าลืมเบิ่งอย่าสิว่าหันไปเบิ่งทางอื่นค่าประจำต้องเบิ่งกัน บ่แม่นทิ้งกันเด้ คันสิว่าบ่ได้เบิ่งบ่ได้เข้ามาบ่แม่นเด้พี่น้องเอ้ยต้องเบิ่งกัน ทางอื่นมัดรวมบ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ยบ่สู้ของปู่ดอก ของปู่บ่ได้มัดรวม ของปู่ของไผของมัน เดิน เกมไผเกมมันไปเลยของไผของมันเลย แตกก็แตกบ่แตกก็คือบ่แตกไปเลยบ่หลุดก็คือบ่หลุดไปเลย บ่แม่นมัดอันเดียวสี่อันเขาหาน้อยมันเป็นไปบ่ได้ เลขสามคู่ที่เขาหมดชุน้อยหาน้อย เอาพี่น้อง ควรสิไปเบิ่งวันที่สามสิบเอ็ดสิ้นเดือนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งของเมื่อวานนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยเฉพาะกิจกะ วันที่สามสิบมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเฉพาะกิจกะ คู่วิ่งเด่นหาล่องเจ็ด เขาหาตัวเด่นพี่น้องหลุด จะจับไปเขา หาเก้าอีกคือ ตัว คู่วิ่งเอคู่คู่ล่องพี่น้อง คู่ล่องเขาหาเก้า เลยเขาเจาะหลุดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เฉพาะกิจเจาะหลุด แล้วกาชาด เด่นสองล่องหา เขาสองพี่น้องจับสองหาออกหกสอง เขาหลุดหกสอง หลุด พิเศษ วิ่ง เด่นสี่ร่องหา เข้าสองหาพี่น้องรูด สองหา ปกติ เด่นเจ็ดร่องหกเข้าตัวสำรองหกอีกพี่น้อง ได้หก ได้หนึ่งหก รูด วี ไอ พี เด่นหนึ่งร่องหาเขาหนึ่งอยู่พี่น้องอันนี้ได้หนึ่งสอง ก็ได้ทั้งหมดเลยพี่น้องจอรูด ได้หารูดหนึ่งจอเนาะพี่น้องเต็มเต็มเนาะพี่น้องเนาะล้นล้นล้นไปหนึ่งเก่งมือว่านนี่เก่ง มือว่านนี่เก่ง มือว่านนี่เก่งเลยมือว่านเอาพี่น้องมาเบิ้งของมือ นี่วันที่สามสิบเอ็ด แม่หน่อยก็ยางกวนกลับไปกลับมา ที่สามสิบเอ็ด <coughs> มีนาสองพันห้าร้อยหก สิบแปดพี่น้อง เฉพาะกิจจับคู่แมวกับบังเงาลูกอย่าบังอย่าบังลูกอย่าบังอย่าบังเพิ่นเออ เฉพาะกิจจับคู่ หกเก้า หกเก้า ห้าแปด สี่ห้า วิ่ง วิ่ง สี่ห้า วิ่งสี่ห้า สี่ห้าวิ่ง กลมสี่ห้า ล่องห้าแปดล่องหก เก้าคู่วิ่งเด่นห้า ล่อง สี่ กาชาด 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 จับคู่ สามหนึ่ง สามสี่ สามหนึ่งสามสี่สี่หนึ่ง วิ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่งวิ่ง สี่หนึ่งเด่น สี่หนึ่งกลม สามสี่ล่องสามหนึ่งล่อง คู่วิ่งเด่นสี่ล่องหนึ่ง พิเศษ จับคู่ พิเศษจับคู่ สองสาม สองสาม สามเจ็ด สามศูนย์ วิ่ง สามศูนย์ สามศูนย์วิ่ง กลมสามศูนย์ ร่องสามเจ็ดร่องสองสาม กูวิ่งเด่นสามร่องศูนย์ ปกติ ปกติ จับคู่ หนึ่งเก้า แปดเก้า หกเก้า หกเจ็ดว่ามันหกเก้า วิ่ง หกเจ็ดวิ่ง วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ด ล่อง แปดเก้า ล่อง หนึ่งเก้า คู่วิ่งเด่นเจ็ด เด่นหก ล่องเจ็ด วี ไอ พี จับคู่ สามแปด สี่ศูนย์ สี่เก้า วิ่ง สี่เก้า สี่เก้าวิ่ง สี่เก้า กลม สี่ศูนย์ล่องสามแปดล่อง คู่วิ่งเด่นสี่ล่องเก่า กลุ่ม หกหก ศูนย์ เก้าสาม สี่ เก้า แปด สองสอง สามแปด แคปหน้าจอพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปรุ่นโชคกันเด้อพี่น้องเด้อมือแรง ฮานอย มือนี้มีแตกพี่น้องมือแรงนี่มีแตก มือว่านนี่มีเจาะ เขาเต็มเต็มหลุดล้นเลยพี่น้องเขาหลุดเขาเต็ม เขาเจาะอีก ฮานอยวันที่ สามสิบเอ็ดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉพาะกิจจับคู่หกเก้า ห้าแปด สี่หาวิ่งสี่หากลมสี่หาล่อง หกเก้าร่องห้าแปดคู่วิ่งเด่นหาร่องสี่กาชาดสามหนึ่งสามสี่สี่หนึ่ง วิ่งสี่หนึ่งกลมสี่หนึ่งร่องสามหนึ่งร่องสามสี่ คู่วิ่งเด่นสี่ร่องหนึ่ง พิเศษ สองสามสามเจ็ด สามศูนย์ วิ่ง สามศูนย์กลมสามศูนย์ร่อง สาม ร่องสองเจ็ดร่องสองสามสามเจ็ดคู่วิ่งเด่นสามร่องศูนย์ ปกติ หนึ่งเก้าแปดเก้า หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ดร่องหนึ่งเก้าร่องแปดเก้าคู่วิ่งเด่นหกร่องเจ็ด วี ไอ พี สามแปด สี่ศูนย์สี่เก้าวิ่งสี่เก้ากลมสี่เก้า ร่องสามแปดร่องสี่ศูนย์คู่วิ่งเด่นสี่ร่องเก้า อาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆกันทุกผู้ทุกคน เงินให้น้องทองให้ไหลอย่าเก็บอย่าจนพี่น้อง พอกันอีกเที่ยหนึ่งพุ่นละวันที่หนึ่งเมษาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี